ถึงแล้วนะครับ เรามาลองกินก๋วยเตี๋ยวหมูตกโอ่งกันลองดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ตกหมูตกโอ่ง
แล้วรับน้ำอะไรไหมจ๊ะมีโอเลี้ยงกระเจี๊ยบเก๊กฮวย
เอา
ลำไยชาจ้า
เอาเก๊กฮวยก็ได้ครับ
เออเป็นก็เอาแค่คุณ
ขอ เก๊กฮวยสองแก้วเลย นะมีอะไรบ้างสั่งอะไรบ้าง
สั่งของวินเอาบะหมี่น้ำตกของเป็นบะหมี่น้ำแดง
อ่า ตกโอ่ง
อืม
ไหนเมนู ฟู
โอ้โห อืม
เมนูโอเคอยู่โห ต้นไม้สวยด้วย
อืม
นี่ต้นอะไร เออ อืม ที่นั่งที่นั่งเยอะอยู่ อืมหมูตกโอ่งหอม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับรอ รอก่อน ราคาไม่แพงนะเมื่อกี้ search ได้ดูแล้ว เริ่มทำสามสิบ ก็เหรอสามสิบก็เปล่าก็มี
ใช่ขอปัด
เขาเขาเขาเขียนแล้วนะห้ามนำโอ่งทางร้านกลับบ้านโดยเด็ดขาด <laughs> แสดงว่ามีคนเคยขโมยเออมีโอ่งด้วย
แสดงว่ามีคนขโมยโอ่งกลับบ้าน หนักคู่หนักเมียนะ
อยู่ อืมโอ้โห มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ทางเส้นเส้น
เส้นสักกับอะ
เส้นหาตักครึ่งเทพอะไม่รู้เหมือนกัน search ลงดู
อีกนิดเดียวจะเข้าเขตเพชรบุรีแล้วอะ
อืม เอออีกนิดเดียวจะถึงชะอำแล้ว
อืม
โอเค โอ้ได้มาแล้วน้ำเก๊กฮวยใส่แก้วสวยด้วยเอาแก้วอะไรอ่ะสีชมพูแล้วกัน
เออเอาหน้าไงตั้งสีชมพู
โอเคเดี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวกันแต่ว่าน้ำโอ้ work มาก น้ำ work มากอืม
พี่น้ำตก
ของไข่น้ำตก
โอ้หอมน่ากินมาก พี่น้ำแดง
อืม อืมไข่น้ำตกของเป็นเหรอ
ของบินน้ำตกของเป็นน้ำแดง
อืม
โอ้หอมน่ากินมากเลยอะเฮ้ยช้อนแบบนี้โอเคอะ
อืม อืม work เลย work เลยก๋วยเตี๋ยวหมูตกโอ่ง
หมูตกโอ่งแวะเลย
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวหมูตกโอ่งต้องแวะ
location อยู่ตรงไหน
ขอบคุณที่มาอุดหนุนอ่ะชิมให้ชิมให้หน่อย
ไป กิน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 เลย
ชิมให้ ชิมให้ดูหน่อย ไม่ต้องเติมอ่ะชิมซดน้ำดูหน่อย
สดน้ำหน่อยนะคะหน่อยลองชิมแบบนี้นะ
อืม ซดน้ำ เป็นไง
โอ้อร่อยมาก
เรื่องจริง
เรื่องจริง
โอเค
ชามเดียวจะอยู่ไหมเนี่ยแน่ <laughs> อร่อยอร่อย
อ่า อร่อยนะเพื่อนๆลองมาแวะ
อร่อยอร่อย
แวะกันด้วยสามสิบบาทได้เยอะนะ
ห้ามขโมยโอ่งกลับบ้านใช่ไหม
เออ <laughs> ข้าวขโมยกงของบ้าน
ได้สองโอ่งเลยโอ้โห
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยได้สองโอเลย
โอเคโอเค
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้โอเค
ผ่านค่ะอร่อยมาก
ผ่าน ผ่านแวะด้วย